อืมโอ้ my god
Is helemaal niks.
เออครับเอาอย่าช่วยโอเคโอเคโอเคโอ้โหนะคะได้เยอะแล้วนะคะ
Nee.
Ik wil weten.
แต่ไม่บอกนะคะว่าได้เท่าไหร่นะคะเอาเวลาเหรอไปโดนเวลาเหรอหรือว่าอะไรอ๋อเวลายังอยู่ไหมโอเคโอเคเวลาเดินไปแล้วนะคะ
Ik หนึ่งนาที
โอ้โหอีกหนึ่งนาทีนะคะเวลาไปแล้วนะคะ
สามสิบ เอ้ย Daarop.
โอเคลูกอ่ะโอ้ ได้พอแล้วพอแล้วฟิลิกอ่ะ
Pijlen na. Pijlen na.
โอเคเดี๋ยวนะคะสักครู่นะคะเอาพิงเอาหยิบอันนั้นให้น้องอ่ะพี่พาเตรียม
Hey, niet kijken. Nee, nee, nee.
ฟิลิกไม่มองนะครับ
Nee.
Three,
อ่ะ
Drie,
two, one.
two
twee, één.
one ตักค่ะอ่ะ
Oh.
ถือจานอ่ะ
Oh.
Ja, V, V, gaat goed.
Oh.
Oh, goed zo.
Oh.
Wow.
พูด
Oh. Dat is echt veel.
ปิดปากค่ะปิดปากค่ะลูกโอ้
Oh.
โอ้ถือจานดีๆถือจานดีๆพาบอกให้น้องถือจานหน่อย
Oh. Oh, dat is echt heel veel.
V, je moet even goed de bord vasthouden.
อ่ะ เออ
Zo.
เออ
Oh.
อ่ะโอ้
Oeh.
my god
Oh, dat is echt veel.
Wow, Felix.
อื
Je gaat echt hard.
ม
Wow. Dat is echt veel.
โอ้โอ
Oh.
้
Dat is echt heel veel. Ik voel het.
โอ
Ja.
้
Ja, dat is heel veel, hè.
อ่ะ อันนี้ให้จริงนะคะไม่ติงนังนะคะให้จริงนะคะตักได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะ
Daar.
อ่ะ
<laughs> Oh.
Wauw.
Zit echt niet hier?
Heel Heel snel.
โอ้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 
Oh. Oh, dat is echt veel.
ห้ามเปิดนะห้ามเปิดตานะครับอืม
Hij, hij kijkt naar, hij kijkt naar beneden. <laughs> Ook.
เออ
Oh.
อ๋อเห็นฮะ
Ik zie niks.
อ่ะห้าม เปิดนะฟิลิกรอให้หมดเวลาก่อนตักไป
Je lijkt bij de poort.
เรื่อยๆเดี๋ยวหมดเวลาลูกตักไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้เอ๊ะ
Ga verder, je mag er nog terug gaan. Oh. น้องมาช่วยน้อง
Ik voelde daar
เอ๊ะใช้ใช้ตะหลิว
nog één minuut.
Niet met de hand, niet met de hand.
ตัก ใช้ตะหลิวตัก
<laughs> ใช้มือใช้มือตักครับพี่
Is dit de bord?
Ja, ga verder.
Ja.
Ga verder, ga snel. Straks is de tijd niet op en dan heb je geen geld.
Het is nog maar één minuut en dertig seconden.
อ่ะ
Ja, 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 Vee.
Oh.
<laughs> Felix, je voet.
Je mag niet met je handen.
เอ๊ะใช้ตักดีๆใช้ใช้จับตะหลิวตักดีๆค่ะ
Je moet, je moet met het ding. เหลี่ยมเยอะนะเฟลิกเนี่ย
เออเออได้ไหมคะได้ไหมคะโอ้ย
Oh, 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 oh.
โอ้ย น่ะนะเห็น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 อ่ะอย่าอย่าอ่ะตักไปเรื่อยๆค่ะเวลายังอยู่นะคะตักไปเรื่อยพี่พายอย่าทำค่ะตักไปค่ะเวลานะคะอุ้ยยังเหลืออีกตั้งหนึ่งนาทีนะคะ
Hey.
ตักไปเรื่อยลูกส่องหาไปเรื่อยเออ
Zit je echt aan de beneden gewoon?
Dat ga je niet zeggen.
อุ้ยอุ้ย
Oeh.
ใกล้ยัง ได้ไหมคะ
Hey! Je mag geen hand gebruiken, mama.
<laughs> ใช้ดิจับจับที่ด้ามมันดีครับอ่ะตักไปตักไปหนูต้องคว้าไป เรื่อยๆลูกเออ
Oh, dat is echt heel veel. Oh, wat? Dat is echt heel veel. Oh.
อ่ะเอาค่ะเอาค่ะตักค่ะ
twintig seconden.
Moeder.
นะคะ
Oh, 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 oh.
สิบ ห้าวินาทีนะคะสิบห้าวินาทีนะคะ
Oh.
สิบเก้าแปด
แปด
Oh!
เจ็ด
เจ็ด
หก
หก
ห้า
ห้า
สี
สี่่สาม
สามสอง
สองหนึ่ง
หนึ่ง
ศูนย์เย้
หนู
โอเคเปิดตาค่ะโอ้
Oh!
ดูดูตัก
ไป ไป
vijftien!
โอ้
วู้ได้ถูกไหม
โอเคลูกอ่ะโอ้โหดูพอแล้วพอแล้วฟิลิกอ่ะ
ไปเลยนะ
Ah.
ไปเลยนะ
โอเค
Oké.
เดี๋ยวอ่ะโอเคไปเลยค่ะอ้าวนะคะเลิศค่ะตักไปเรื่อยๆ
ไปเลย
Hey, stop.
เอาลูกอ่ะ ลูก
Hey, wat doe je? Hey, nu heeft hij de tijd langer, jongen.
อ่ะ
Mij op mij op mij.
เอาเอาใหม่เฟีย
Oké, drie,
อ่ะ two one now นะคะคนละสามนาทีเวลาเยอะนะคะเนี่ยโอ้โห
one.
อะไร
ยัง
Stel je voor, je hebt niks. <laughs> Dat zou embarrassing zijn.
Ik wou kijken.
อ่ะ
Hoeveel?
Ja, ja, Sophia, ja. Kom, Sophia, je bent er bijna.
เอาจานรองมาใกล้ๆดิลูกเออ อื ม
Oh, dat is best cheaten.
Moet gewoon op de tafel leggen.
Ik ga jouw trucje gebruiken.
โอ้โอ้อ้าวอ้าว
อะไร
Ik ga honderd. Ik ga honderd. Ik ben even bezig zelf lopen.
โอ้ว้าวโอ้โหโอ้โหเจ๋งอ่ะปุ๊บเออครับมันงั้นลงอาใส่ให้น้องมันหล่นลูกเก็บใส่ให้น้องอ่ะ
Dat, dat telt niet.
โว้ my god
ได้ไหม
มันก็ต้องโอ้โหทำไมลูกฉันเก่งแต่ละคนได้เท่ากันเลย
แม่จะทำไหม
ไม่แม่ไม่ทำตังค์แม่แม่จะทำทำไมให้ลูกทำเอาตังค์
Nog één, één.
โอ้
อะไร
หมาย
Wat heeft Sophia nou weer vandaag?
หมดตูด
Nee, niet mij aanvallen.
เก่งอ่ะ รู้จัก
Moet ik hem staan?
อ้าว
Oh, oh, oh. Ik krijg nog één.
อะไร
ไม่มีอะไร อุ้ย
Hoe lang nog?
Bijna één minuut denk ik.
Nee, ja.
Hé, hij is.
Nee, niet meer. Wat nou? Wat nou, Sophia?
หมดแล้วเหรอ
ยี่สิบ
My God
En nog een twintig erbij.
Via deze was erbij.
อย่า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 
tachtig. Nee, of huh, zes, veertig. What the hell?
Via deze is erbij.
เอ อ
veertig.
ผู้เสือเฟีย
Snel rekenen.
ดีใจ ใกล้ สักครู่นะคะ สักครู่นะคะ จะกดเริ่มเวลาแล้วนะคะ
Nee.
ให้คนละสามนาทีนะคะอ่ะเฟียเขากดเริ่มไงเฟียพี่ลิกดเริ่มให้แม่หน่อยเร็ว
Oei.
Drie,
อ่ะ
twee, één, go.
ยัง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 
Godverdomme, ik wil gewoon geld verdienen.
Drie, twee, één, go.
Twee, één.
โอเค สามนาทีนะคะ สามนาทีค่ะ
Dit is wie is smart met spelen.
Go!
Oh,
โอ้
ik hoor het, ik hoor het, ik hoor het.
เอ อจริงอะ
Ja, lekker.
พาไม่เห็นจริงเหรอ
Nee, echt niet.
เอาดีๆตักเอาดีๆจ้ะอันนี้นะเออเออต้องตักอย่างนั้นเออ
Bijna.
Pardon?
เออเอา
Ik zit gewoon smart te spelen.
<laughs> เอ้ยมันมันได้เหรอเอามารวมอย่างนั้นอะแล้วห้ามอาจารย์ไปลองนะต้องตักใส่เออต้องตักใส่นั้น
Dit is... Dit is... Ik ben niet Mork at Pizza Place.
เออ เออปาด
Waarom valt hij? Niet gekke lijst zo.
อ่ะ
Niet doen,
น้องพาจะรับไปเท่าไหร่นะคะโอ้ โห
Kom op, nog, kom op nog. Ik wil ook nu meedoen, ik wil ook
โอ้ โห
Kom op, kom op.
meedoen.
Nee, nee.
Lekker geld. Mijn Hollander.
เออเออ
Wat?
Heb ik.
พี่เล็กพี่เล็กอย่าช่วยโอเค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 โอ้โหนะคะได้เยอะแล้วนะคะ
Hey, hey.
Ik wil weten.
แต่ไม่บอกนะคะว่าได้เท่าไหร่นะคะเอาเวลาเหรอไปโดนเวลาเหรอหรือว่าอะไรเอาเวลายังอยู่ไหมโอเคโอเคเวลาเดินไปแล้วนะคะ
Mooi.
อีกหนึ่งนาที
โอ้โห อีกหนึ่งนาทีนะคะเวลาไปแล้วนะคะ
สามสิบ เฮ้ย
อ่ะ
Ik ga Evil spelen.
โอ้โห โอ้ my god โอ้โห ฟิลิกอย่าไปช่วยพี่พาว
Nee.
อย่าช่วย อย่าช่วย
Nee. Wat dankjewel, Felix.
Nee, niet leuk.
Oh, ik voel het, ik hoor het, ik hoor het.
อ่ะ
Ik hoor het, ik hoor het.
เฮ้ย
Oh.
โอ้ my god
Oeh.
โอ้โห ขอแบงค์ยี่สิบไปนะคะ โอ๊ย อืมอืมพูดทำไมอู้
Suspicious hoor.
อู้นะคะ
Knutselen.
อ้าว
Nee, en dan
อ้าวอย่างนี้อย่าโดนโทรศัพท์ดิลูกเอ้าทำไมมันเก่งวะ มันเรียนวิชามาจากไหนเนี่ย ตักเขาต้องตักไอ้ม้วนที่
Nou, mama.
Ik ยี่สิบ Ik ยี่สิบ
จริงเขาให้ตักอย่างเดียวไม่ใช่เหรอ
Do you think I care?
อ่ะ
ยี่สิบ
อ่ะ
เอ่อ
Ik heb geen collega's Ariel.
ไม่ใช่ยี่สิบนาทีแต่ว่า
โอ้ยใช่เลย
Bijna!
บายนะนะคะ
สิบสิบ
เวลาจะหมดแล้วเวลาเหลือเฟือมากนะคะโอ้โห
Tim?
เออ
Nee, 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 nee.
สอง
Oh?
Tien, negen, acht,
Nee, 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 nee.
ต้องเอาเอาตังค์มาเติมนะคะนี่
zeven, zes, vijf,
เพราะว่าต้องเยเหลือกับคนที่ข้างหลังนะคะ
vier, drie, twee, één, nul.
Nee, nee, nee.
เย้
Oké, jouw bordje.
ไหนเช็คเช็ค
Oké,
โอเค
drie, two, one.
โอเค เริ่ม
Oh!
Oh. Oh shit. Oh. <laughs> Maar als ik niks krijg. Hey.
โอ้ว้าวว้าวว้าว
Zo, je gaat hard.
Je gaat hard hoor.
อืมโอ้ my god
Het is helemaal niks. Het wordt gescamd.
เออครับเอ้
ตั้งนาทียัง
ย โอ้ตั้งแล้วพี่พาตากดแล้วอือหือมันไปเรียนมาจากไหนวะวิชาเนี่ยเต็มถาดแล้วเต็มจานแล้ว
Hè?
เออไปเรียนมาจากไหน
Heel dicht bij mij.
กี่นาทีเลยหนึ่งนาทีห้าสิบหนึ่งนาทีห้าสิบเจ็ดแล้วนะคะนะคะ
Zo.
เฮ้ยมันเห็นเลยเปล่าวะ
Ik zie helemaal niks hoor.
เหรอ
Ik gebruik gewoon een goudtrucje.
โอ้ ว้าว
Goed zo, goed zo, goed zo.
ใกล้อันนี้ยังเหลือเออนะคะ
Dit gaat echt hard.
Volgens mij heb ik niks.
โอ้โห เต็มจานแล้วไง อือหือปาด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 กู หมดเป็นร้อยค่ะ ได้คนอย่างนี้ อือหือ อื้อหือ กี่นาทีพาว
Ah!
โอ้โห โอ้ my god ปาดปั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 ดอือหือพิงตักเอาตักเอาขนาดนี้ว้าย
Oh!
Ik heb een trucje uitgevonden, jongens.
โอ้โห
Nee, maar dat moet erbij.
Nog één minuut. Nog één?
อือหือ เต็มจาน
Hey, hey, wat is
อะไร <laughs> โอ้โห พิง
Vijf.
veertig seconden.
Nee, ga even niet op de tafel, jongen.
ปา ดขี้โกงบอเนี่ยปาด
Ik zie echt niks, ik zweer. Ik zweer op,
มันเห็น ว่าวะ
ik zweer op mijn moeder.
dertig, dertig seconden.
เท่าไหร่ เท่าไหร่
dertig?
ใกล้ รอนับ รอนับอ่ะ โอ้โห พิง ดูเต็มจาน
Hij is nog lang weinig.
อื
Huh? Ik, ik voel niks meer.
อ ก็ดันมาอันนี้อ่ะ
Twaalf,
อ่ะ
tien, negen,
เก้า แปด
acht,
เจ็ด
หก
หก
zes,
ห้า
vier, สามสอง
สี่สามสอง หนึ่ง
หนึ่ง ศูนย์
ศูนย์
Vicky.
เปิดได้
Oh!
โอ้โห
Hoeveel is dat? vijftien. Oh, lekker.
โอ้
Ik heb twintig.
my god
Bijna.
Oh, ik, ik was net eerst.
โอ้โห หนูอะไรพอแล้วแค่นั้นก็คนละอันนี้อ่ะ
Nee,
อ่ะ
ยี่สิบ
Ik heb vijftien.
อ่ะ โซเฟียอ่ะ
Heerlijk.
โซเฟียนะคะ โซเฟียรับไป
สี่สิบ
สี่สิบเยอะกว่าเพื่อนนะ ฟิลิก ฟิลิกได้เท่าไหร่สิบห้าอ่ะ ฟิลิกสิบห้าค่ะลูก สิบห้าน้องพาได้อ่า
Vijftien.
สามห้าเอ่อสามห้าใช่ไหม
Huh?
อ่ะ
Oh ja, ja, ja.
เออ
<laughs>
อ่ะ แล้วแม่เหลือกี่บาทนี่
Let's go.
อ่ะ แล้วแม่เหลือสิบห้านะคะ ทุกคนรับไปนะคะ เต็ม
Je hebt het meeste.
โอ้โห วันนี้เกมสนุกมากนะคะ แม่หมดตูด
Dit is echt heel leuk.
อะไรกันนั้นมา อันนี้ได้ไงล่ะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ ฟิลิก สวัสดีครับก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฟิลิก บ๊ายบาย น้องพา bye โซเฟียแรกนะคะ รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวจะกดตั้งเวลาก่อน
Echt je ogen dicht doen en eerlijk zijn, hè, Sofia?
นะคะ เอาเอาพี่พาวอันนี้กดตั้งเวลาก่อน
Ja,
ยัง ยังไม่เริ่มนะคะ
Oké, drie, twee, één.
โอเค
Oh.
เฮ้ยจริงเหรอ
อะไร
ไม่มีอะไรค่ะ อ๋อ
โอ้
นี่นะ
โอ้
ตักเก่งนะ ตายไอ้แม่ก็เจ๋งดิอย่างงี้ สามนาทีเลยเหรอ อืมอืม
Hey, hey, hey.
เฮ้ยมันไม่เห็นจริงเหรอ
อะไร
Het smaakt een boog.
Wat?
อ่ะ แล้วเราก็ต้องใส่เพลงอ่ะ อ่ะ
อะไร
อ่ะเหมือนเห็นน่ะ เฟียเห็นไหมยอมรับมา
ไม่
โซเฟีย
อะไร
เอาดีๆ ถ้าเห็นจะได้เอาอันใหม่ พี่ลิกมีพี่ลิกไปเอาที่ปิดตาพี่ลิกมาอยู่ไหน ให้พี่พาวพี่พาวไม่มั่นใจเนี่ย เออ
Je ziet dat.
เนี่ย
Ja.
ได้กี่อันแล้วคะ
ไหนค่ะจะไปบอก
สามยังมี นาทียัง น่าจะอยู่ไกลนะ
เอามันมันต้องอันนี้ ป่ะ
Hoe weet je dat dan, dat het ver is?